โอ้โห น่าจะได้สามล้าน สวัสดีครับ ผมสตรีมเมอร์หน้าใหม่ที่อยากให้ทุกๆคนไว้วางใจ Gamer Baer นะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ อี พี ที่สามแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าจะพูดอะไรยาวขนาดนี้ โอ้โห แทบจะหายใจไม่ออก โอเค ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตั้งแต่ทำคลิป ล่าสุดไป ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายในการ ทำคลิปนะครับผม เพราะว่าบางทีผมก็ตกใจมากเลยว่า อ๋อจากการที่เล่นมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วเอาคลิปมารวมกันเนี่ย โอ้ มันหกชั่วโมงเลยจ้า โอ้โห ผมนี่แบบ ตกใจว่าเราจะบีบคลิปยังไงให้มันได้เนื้อหา ให้มัน ไม่มีส่วนที่แบบ อ่า เปลืองเวลา อะไรเงี้ย ส่วนที่มันเปลืองเวลาในการรับชม ก็บีบมาได้เท่านี้ครับผม <laughs> ก็สุดๆละ ก็คือ ก็จะมีแบบ แมตช์ที่แบบว่าทั้งแพ้ ผมแพ้แล้วก็ผมชนะ ทำไมผมไม่เอา แมตช์ แมตช์ที่แบบว่าผมแพ้ออกไป ก็เอาแต่เอาแบบ แบบที่ชนะชนะ ไม่เอาอ่ะ เพราะว่า คนเราก็มีทั้งแพ้ชนะใช่ไหม เพราะผมก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เล่นเก่งอ่ะ ผมแค่เล่นเป็นเฉยๆ เล่นเป็น แค่พอเป็น แล้วก็ตอนเนี้ยผมก็ยังแบบ ยัง ตอนนี้กำลังแบบว่า ตอนนี้ผมกำลัง เอ่อ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะ กำลังดูว่าไอ้พืชพวกเนี้ย มันทำคะแนนได้ขนาดไหน ว่ามันทำคะแนนได้ยังไง ขนาดนี้เอาแพนฟูใส่แล้ว แล้วคะแนนออกมาเนี่ย เรากั้นคะแนนออกมาเนี่ย มันได้เยอะแค่ไหน ผมก็ต้องลองไปเรื่อยๆ ลองไปเรื่อยๆ ในแต่ละแมตช์เอาพืชนู้นออกอันนี้เข้า จน อ่า เดี๋ยวดูต่อไปว่าผมจะทำให้คะแนนแบบมันเพิ่มได้ไง แล้วเอา พืชเซตไหนมา มาเล่น มาใช้ นะครับผม จะดูต่อไปเรื่อย สำหรับใครที่แบบว่า อืม โอ้พี่มันยาวนานมากอะพี่ ผม ขอกอไปตอนที่แบบว่า พี่ เอาแบบว่าไง คะแนนพี่แบบ เยอะๆแล้วได้ไหม เออไปเลย <laughs> ก็ไปได้เลยครับผม อันนี้แค่เป็นยังไง เป็นแบบ เป็นเหมือนซีรีส์ว่า โอ้ฝ่าพี่จะมาฝ่าผมจะมาเนี่ย มาถึงแบบขั้นเนี้ยฝ่าจะได้น้องเบสลิปมาเนี่ย เก็บได้ตั้งห้าร้อยแต้มเนี่ย ต้องแบบยังไง เริ่มจากคะแนนน้อยๆ แล้วศึกษาไป ศึกษาไป ศึกษาไปจนแบบว่า เอ้ย พืชตัวนี้เนี่ย ทำให้แบบมันกั้นคะแนนได้เยอะนะ อะไรเงี้ย ก็ลองรับชมดูครับผมว่า มันเป็นยังไง ส่วนคนที่อยากได้แบบ อย่างที่ผมบอกนะ ก็กอไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็ ผมก็จะ บ่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพูดไปก่อน เพราะว่า ยังไงอะ อ่า พวกเอฟเฟกต์แบบ เอฟเฟกต์นู้น เอฟเฟกต์นี้อ่ะ แล้วก็เพลงนู้นเพลงนี้ ผมก็อยากจะใส่มานะครับผม ให้มันมันๆอะไรเงี้ย แต่ก็หาเพลงได้เท่านี้ เพราะว่า ยังไม่เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์สักเท่าไหร่ เดี๋ยวว่าจะ อะไรต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะดูเรื่อยๆว่า เออ ทำให้มันถูกต้อง อะไรอย่างงี้ครับผม เดี๋ยวตอนช่วงนี้ก็เดี๋ยวเติบโตไปด้วยกันเนาะ <laughs> ต้องพูดว่าเติบโตไปด้วยกัน เพราะว่า อ่า เอาไปเอาตรงนี้ไปก่อน ถ้าเกิดผมไปนั่งศึกษา ถ้าเกิดผมไปนั่งศึกษาเนี่ย มันก็จะทำให้คลิปเนี่ยตัดช้าลง ดังนั้นก็ เดี๋ยวเราไง อย่างที่บอกบอกกันเนาะ เติบโตไปพร้อมกันนะจ๊ะ โอเค ฉะนั้นแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย ผมจะ อ่า คลิปมันก็ยาวนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็กำลังก่อ ทำคลิปให้มันเร็วขึ้น เร็วมากๆ เร็วซะแบบว่า โอ้โห แทบจะมองไม่ทัน แต่ผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูนะครับผม ไปปรับที่ YouTube นะครับ ปรับให้มันช้าลงก็ได้ เราจะได้รับชมแบบ Exclusive เลยว่า ไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันวะ ทำไมมัน เล่นได้กากขนาดนี้ กูยังเล่นเก่งกว่ามึงเลย อะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็ยังใช้อันติกับน้องเชอรี่ไม่หยุดเลย อ้าว ชนะเฉย ยังพากย์ไม่เสร็จเลยครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับซูเปอร์แมนนะจ๊ะ ซูเปอร์แมน มันเป็นถั่วเขียวใช่ไหม ถั่วเขียวซูเปอร์แมน ตอนนี้ผมมาความคิดผมนะครับว่า อ่า ไงอะ เราจะใช้ซูเปอร์แมนเนี่ย ยิง ยิงทะลุ แล้วก็เดี๋ยวอันส่วน ulti มันอะ ulti มันก็เป็นยิงเลเซอร์ใช่ไหม แต่มันน่าจะแรง ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเกิดใช้ซูเปอร์แมนเนี่ยมันน่าจะ จะดี จะดี แต่ว่าติดตรงที่ว่าไง เรา ไม่ได้ดูไงว่ามันมีลมหนาวด้วย เพราะมันมีลมหนาวก็เลยไม่ได้เอาความร้อนมัน ไง ไม่ได้เอาความร้อนมา มาช่วยทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ย มันไม่แข็ง แต่ตอนนี้ซูเปอร์แมนแข็งมาก ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ถึงทำให้ซูเปอร์แมนแข็ง ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้คิด มันเป็นเพราะอากาศหนาว มันทำไมซูเปอร์แมนต้องคิด คิดแล้วทำไมต้องแข็ง คิดอะไรอะ ฮะ ใช่ไหม อืม พี่นี่ อื้อหือ พี่หมีนี่พามั่วหมดเลยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ โอ้ย คะแนนเรามา ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เท่าไหร่จะได้ครบ ห้าร้อย อีกนานเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้แบบว่าเลยว่า เหมือนวาร์ปอะครับผม เพราะว่าผมก็ ไอตอนเล่นกับไอตอนดูเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอก ใช่ไหม อืม แล้วจังหวะนี้ครับผม ผมก็ ยัง ยังครับ ยัง เริ่มรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราเอา ธาตุไฟ ผมเอาเฟิร์นไฟมาวางไว้ข้างหลังพวกซูเปอร์แมน เพื่อจะไม่ให้มันแข็ง นะครับผม ตอนนี้ก็ ตอนนี้เหมือนมันจะยังไม่บรรลุว่าจะ ควรที่จะต้องเอา อะไรอะ เอาไอเนี่ย เรียกว่าอะไร ไอเถาวัลย์ เถาวัลย์ไฟมา มาวางไว้บนซูเปอร์แมน ตอนนี้ยังไม่บรรลุนะ ตอนนี้ก็ยังสู้ชีวิตไปก่อน สู้ชีวิตเพื่อให้คะแนนเรา มันนำเขาสักหน่อย แล้วตอนนี้เราก็คะแนนก็นำอยู่นะครับ ตอนนี้อุ่นใจมากเลย ผมบอกเลยอุ่นใจอุ่นจังเหลือเกินนะครับผม ตอนนี้ ปัดเป่าครับผม ให้เฟิร์นไฟปัดเป่าเข้าไปแล้วให้ซูเปอร์แมนยิง แสกรูด่าเข้าไปเลย แล้วก็มาเกมต่อไปนะจ๊ะ ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนจะ วางเฟิร์นไฟแบบใหม่ คราวนี้จะวางแบบ ยังไงอะ ให้เฟิร์นไฟเนี่ยเหมือนเป็นเตาผิงให้กับพวกซูเปอร์แมนอยู่รอบตัวของเฟิร์นไฟ จะได้อุ่นกันทั่วหน้า จะได้วางกันได้หลายๆล็อกนะจ๊ะ ก็รู้สึกว่าเกมนี้ ก็ก็นำเขาอยู่เนาะ ก็นำเขาอยู่ โอเค สู้ชีวิตต่อ ยิงเขาลูก เออ อย่างนั้นแหละ จัดไป โห เร็วมาก ภาพนี้เร็วจริงๆ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าพี่เบิ้ม โอ้ เบิ้มแตก จำไม่ได้เลยว่าเรา ตอนเล่นมันยังไง เพราะมันหลายวันมาก โอเค ผมชอบอัลติซูเปอร์แมนมากเลย ผมว่ามันรุนแรงมากเลยนะครับ โอ้ย ได้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเลยอะเมื่อกี้ ถือว่าคะแนนดีนะครับ เป็นการ เป็นคะแนนแบบก้าวกระโดด แล้วผมจะ ผมคิดว่าผมจะไงอะ จะประคองคะแนนไว้ประมาณนี้ ก็เล่นไป ประคองคะแนนไว้ให้ได้หนึ่งล้านตลอด แต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้ไหม มาแล้ว เลนกลาง โอ้โห เลนกลางแตกอย่างไว เปิดไฟก็ปัดเป่าไป อ่า เถาวัลย์ดวงอาทิตย์ <laughs> ถูกป่าวะ เรียก เรียกเป็นภาษาไทยเลย เพราะว่า อ่า พืช พืชที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ผมจำไม่ค่อยได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า ที่มัน บางอันก็อ่านออกมั่งไม่ออกมั่ง เพราะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น โอเค แต่ผมก็จะพยายาม สะกดนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ยังจำชื่อไม่ได้ ถ้าเกิดไปอ่านก็น่าจะ จะจำได้ แต่ตอนนี้อ่าน ตอนนี้จำชื่อไม่ได้เฉยๆ แค่นั้นเอง แล้วตอนนี้พืชตัวใหม่ที่ผมคิดว่าจะเอามาช่วยซูเปอร์แมนนะจ๊ะ ก็ต้องเป็นน้องตั๊กแตน ตั๊กแตนก็แข็งไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่มีน้องตั๊กแตนเข้ามา แล้วกับการแก้ปัญหาภัยหนาว แค่นั้นเอง เอามายังไง จะต้องเอา อาจจะต้องวางน้องตั๊กแตนยังไง ให้ไม่ให้น้องตั๊กแตนแข็ง ต่อสู้กับลมหนาว ต่อสู้กับลมหนาว เพื่อให้น้องตั๊กแตนใช้ อ่า ให้น้องตั๊กแตน ให้น้องตั๊กแตนเนี่ยมีประสิทธิภาพมาก มากขึ้น โอ้ยกระตุก ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนผมในตอนนั้นนะครับผม จะเริ่มแบบบรรลุแล้วว่าควรใช้เถาวัลย์ไฟ แล้วผมก็รู้สึกว่า โอ้ มันช่างบรรเจิดเหลือเกิน มันไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะมีลมหนาวอันไหนมาทำให้ซูเปอร์แมนของผมมันแข็งปังแบบ โอ้โห แบบ โอ้โห ไม่แข็งเลย ตอนนี้เห็นไหม เห็นไหม ลมหนาวทำอะไรไม่ได้ ลมหนาวทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าซอมบี้ทำได้นะจ๊ะ ผมก็เลยยัด ulti เรื่อยๆเลยครับ ยัด ulti ยัด ulti เรื่อยๆเลย เพื่อจะรีดคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค ถ้าคะแนนมีให้อีกนิดหนึ่งนะ น่าจะได้ล้านหนึ่งเลย แล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนรูปแบบด่านสำหรับด่านเนี้ย อยากจะเปลี่ยนแบบ เออ ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นน้องถั่วเนี่ย น้องถั่วที่ยิงได้หลายๆลูกเนี่ย เอามารวมกับตอไม้เนี่ย ไอ้ตอไม้ไฟเนี่ย และอันติเนี่ย เป็นให้ได้เป็นลูกไฟฟ้า เป็นลูก ลูกไฟสีฟ้าเนี่ย มันจะสร้าง damage ได้แค่ไหน สรุปแล้วดูจาก <laughs> ดูได้เลยครับผม เป็นไง damage รีดมา รีดมาน้อยมาก ไม่รู้นะ สำหรับคนอื่นจะทำได้ขนาดไหน แต่สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าเป็นการห่อเหี่ยวใจเหลือเกิน แพ้ แล้วในที่สุดผมก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเล่นนะ จากการเล่น arena อื่นๆแล้วเจ้าเนี้ยตอนนั้นอะ arena arena ของ patch นั้นเข้ามาเนี่ย พืชตัวเนี้ยเข้ามาใหม่ ไอไอน้อง น้องเห็ดเนี่ย น้องเห็ด น้องเห็ดปากจูเนี่ย ใช่ไหม ที่น้องเห็ดขี้กลัวดีกว่า เพราะว่าเวลาซอมบี้มาน้องจะหดหัวลงไป น้องขี้กลัวเนี่ย น้องเห็ดขี้กลัวเนี่ย เมื่อเหมือนผมจำได้เลยว่าน่ะ ถ้าเกิดเราอันติใช่ไหม มันจะ มันจะชวนเพื่อนน่ะ ชวนเพื่อนของมันเนี่ย รอบตัวเนี่ย อันติแบบเป็นหมู่คณะ แบบว่าตัวกลางอันติใช่ไหม แล้วก็อีกรอบๆข้างเนี่ย ก็จะอันติเหมือนกัน ก็จะยิงเหมือนกันเลย ถ้าผมอธิบายถูกไหม <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะรีด มันน่าจะรีด คะแนนได้มากนะ ถ้าเกิดเรา เราวางได้อย่างถูกตำแหน่ง แล้วเซตได้แบบว่า เซตบนสนามเนี่ย ให้มันแบบ ให้มันดีๆอ่ะ ยังไงก็ได้ เพราะดีๆ นี่ขนาดเริ่มต้นนะ ยังได้ตั้งเท่าไหร่ ห้าแสนกว่า เจ็ดแสนแล้ว ห้าแสนเจ็ด แล้วผมก็ดูท่าทางแต่ตอนเนี้ย ผมกำลังแบบ คุณคิดอยู่ว่า เออ จะ จะจัดเซตยังไงดีให้มันได้มาตรฐาน ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมก็เริ่มจะฉลาดแล้วนะ การเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะฉลาดแล้วล่ะ ว่ามันควรจะเล่นยังไง ให้มันได้คะแนนเยอะๆ จะจัดเซตยังไงให้มันได้มาตรฐานในการเล่น เราจะได้ไม่ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ดำน้ำ ดำน้ำดูปะการัง ไม่ใช่สิ งมเข็มในมหาสมุทร เอ๊ะ ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน เราจะได้ไม่ต้องดำน้ำดูว่า เอ้ย เซตไหนมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำเนี่ย ให้มันได้มาตรฐานไปเลย แล้วผมจะเล่นเซตนี้ยาวๆเลย ถ้าเกิด โอ้ยดู ระหว่างที่ผมพูด โอ้โห แสนเท่าไหร่ ล้านดิ อ่ะ สองล้านแล้ว สองล้าน โอ้ สองล้านนะครับ มีร้านอะไร ร้านข้าวมันไก่กับร้านก๋วยเตี๋ยว ตลกใช่ไหม ตลกแหละ จัดไปครับ ผมก็เลยคิดว่า โอ้ย ได้สองล้านมาแล้ว ผมจะยืนพื้นด้วยสองล้านนี่แหละ เซตนี้เท่านั้น ผมจะยืนพื้นด้วยเซตเนี้ยสองล้าน เอ๊ะ พูดกลับกันหรือเปล่าวะ ผมจะยืนพื้นด้วยเซตนี้ที่ทำเงินที่ทำแต้มไม่ได้สองล้าน เออ มันต้องอย่างนี้สิ สองล้านกว่าเนี่ย ผมจะ ยืนพื้นเลย แล้วมาดูกันว่า ผมจะ อ่า ยังไง พัฒนา การวางตำแหน่งของเลนเนี่ย ให้มันได้มาตรฐาน ให้มันอาจจะได้เป็นสองล้าน สองล้านหก สองล้านแปด สองล้านเก้า หรืออาจจะได้สามล้านก็ได้ ใครจะไปรู้ นะครับผม จัดให้มันเป็นมาตรฐานให้มันแบบ ไม่มั่ว อืม ผมก็จะจัดไปเรื่อย ดูจากการที่ผมเล่นนะตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมมั่นคงสุดๆเลยครับผม รู้สึกว่าโอ้ไม่มีอะไรที่จะมาต่อกรผมได้ โอ้ สองล้านสี่ สองล้านสี่ เป็นการพัฒนาที่ดีมาก และตอนนี้ ก็รู้สึกว่า ถ้าผมเก็บทานตะวันไว้ โอ้ ดีนะครับผม arena patch นี้แทบไม่ต้อง ไม่ต้องมีพวก อ่า เอาพวกสายเปย์ พวกทานตะวันอะ พวกที่เป็นโรงงานผลิตแสงอาทิตย์ มาให้มันเปลืองช่องเราเลย มันมีมาให้เราแล้ว ก็จะใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ เราก็จะปั๊ม ปั๊มซันคอย ปั๊มเงินเนี่ย ให้มันได้มากที่สุด เห็นไหม เราประหยัดไปตั้งช่องหนึ่ง แล้วเราก็จะได้อีกช่องหนึ่งมาเป็น เขาเรียกว่าตัว copy อ่า plant food นะครับผม เขาเรียกอะไรน้องประกาศไหม มันเหมือนน้อง ใบบัวตูมมากกว่าสำหรับผมนะ ผมคิดมันเหมือนว่าน้องใบบัวตูมมากเลย ไอ้ที่ อ่า ให้ซันคอยนะครับผม โอเค ล้านแปด พระเจ้า โอ้ สองล้านละ ยืนพื้นแล้วนะ ผมเซตนี้เลย ยืนพื้นเลย ยังไงก็ยืนพื้น ล้านแน่ๆนะครับผม เซตนี้ผมบอกเลยว่าล้านแน่ๆ จัดไปครับ นี่ซอมบี้นี่ โดนปัดเป่าหมดเลย อ่า ทั้งสร้าง damage ทั้งผลักซอมบี้ไปข้างหลังด้วย ถ้าตัวไหนทนไม่ไหวก็ตาย ถ้าตัวไหนยังทนได้อยู่ก็จะโดนผลักไปข้างหลัง บอกเลยพวกลงทรงลงศพนี่โอ้โห กัดโดนเหมือนโดนก่อนเลยอะ นี่เร่งเวลานะ นี่ขนาดเร่งเวลายัง ชั่วโมงกว่าเลย ถ้าไม่เร่งเวลานี่บอกเลยว่าน่าจะหกชั่วโมง หรือไม่ก็ ประมาณนั้นแหละ ประมาณหกชั่วโมงแน่นอนครับผม แล้วก็ตัดพวก เล็กน้อยออกไปด้วย นี่ผมจะพูดวนทำไม พูดไปแล้วต้นคลิปใช่ไหม เออ โอ้ สองล้านครับผม ยังยืนพื้นอยู่ ยังยืนพื้นอยู่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับผม นี่ผมเล่นให้ดูเลยว่า โอ้ย กี่ตาแล้วเนี่ย แล้วผมก็พูดเองด้วยว่าผมจะยืนพื้นเซตนี้ จนกว่าจะได้น้องเบสลีฟมาครอบครอง ผมจะต้องทำให้ได้ ไร้เทียมทาน จริงๆ ส่วนใครที่มีเซตที่แบบว่า เฮ้ย ค่าเนี่ย ได้มากกว่าอีก ค่าได้สามล้านสี่ล้านเลย เซตเองมันกระจอก เองเอามาโชว์ทำไมวะ บอกได้เลยนะครับว่า เรามันต่างกัน ความคิดเรามันต่างกัน ผมอาจจะโง่กว่าคุณ แต่ผมก็ยังจะโชว์คุณ ผมขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ว่าอะไร คุณช่วยมาสอนผมได้ไหม ผมอยากจะเก่ง ผมอยากจะได้สามล้าน สี่ล้านที่คุณว่าจริงๆเลย ผมทำได้แค่สองล้านนี่คือสุดความสามารถผมแล้ว ผมทำได้ขนาดนี้ ผมไม่ได้มาอวดนะ ผมแค่จะมาโชว์ว่า น้องเบสลีฟเนี่ย ผมได้มาแล้วนะ ด้วยกำลัง มันสมองที่ผมมีอันน้อยนิดแค่นี้ แล้วจะด่ามาทำไม ใช่ไหม กลับเข้าเกมต่อเกมกำลังตึงๆเลย เนี่ย เอา plant food มาให้อีกแล้ว ซอมบี้ตัวนี้ แล้ว cooldown น้องบัวตูมก็ คือกดได้อีกอะ่ะ คือเสก plant food ได้อีกแล้ว อะไรมันจะง่ายและแบบ easy ขนาดนี้ คือแบบหนึ่งมือผมเนี่ย มีไว้แค่กด plant food ที่ลอยมากับกด plant food เพื่อมาเสกเนี่ย นะครับจากน้องใบบัวตูมเนี่ยครับผม เพื่อมาทำ auto attack กับอีกหนึ่งมือผมผมสามารถไปทำอะไรก็ได้ ไปหยิบขนมเข้ามาใส่ปากก็ได้เลย แบบนี้อ่ะ easy จริงๆนะครับผม แล้วไงต่อ แล้วยังไง แล้วมันก็นั่งเฉยๆไง แก้วเลย เพราะ แล้วก็เล่นแต่แบบเดิมๆ ตานี้เดิมๆ เพราะมันชนะ มันก็ได้เดิมๆ อะไรเดิมๆไป ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เพราะว่าก็แค่กดแค่เนี้ย ขนมก็หมดห่อ ขนมหมดห่อทำไง เซ็งดิ ต้องมานั่งกด กด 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 ทำคะแนนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ไหนละล้านสอง ล้านสาม ล้านสี่ ล้านห้า เอ้ย มันล้านหก ล้านหกแล้วครับ ล้านเจ็ด ล้านแปด ล้านเก้ามา สองล้านไป ตอนนี้ อ่ะ สองล้าน สองล้านสอง เฮ้ย มันฟูจังวะ สองล้านสี่ สองล้านหก สองล้านเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย ทะลุเพดานละ โอ้โห น่าจะได้สามล้าน นี่คือแบบ โอ้โห บอกเลยว่านี่คือคะแนนที่ผมทำได้ดีที่สุดในการเล่นเลย อัดทั้งม้วนเนี่ย ผมพูดได้เลย อัดทั้งม้วนเนี่ย คะแนนอันเนี้ยดีที่สุดแล้ว แล้วนี่ก็คือการเล่นทั้งหมดของน้องขี้อาย มันตั้งชื่อมาเรียกว่าอะไรนะ ขี้อายหรือขี้กลัวเนี่ย ไอ้น้องเห็ดขี้อายเนี่ย ทั้งหมดเลยของการเล่นเซตนี้เพื่อเป็นการการันตีว่าผมเนี่ยเล่นมาแล้วหลายรอบ แล้วก็ได้คะแนนล้านกว่า ก็มีมั่งไม่ถึง เพราะเจอแบบคู่แข่งที่มัน มัน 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 มันยังไงอะ มัน มันก็ทำคะแนนได้อะ มันก็ต้านกันอยู่ คะแนนเราก็เลยไม่สูงมาก แต่ก็ชนะนะจ๊ะ บอกเลย เพราะว่าคะแนนเราดีดสูงมากจริงๆ เนี่ยบอกเลยนี่คือเลยเนี่ย อันเนี้ยทั้งหมดเลยที่เล่นมาเนี่ย ที่เล่นมาเลยทั้งหมดเนี่ย แล้วถ้ามีอะไรแบบน่าตื่นเต้นน่าสนใจแบบว่า ชิวเฉียดหรือ แพ้เนี่ย เดี๋ยว มาให้ดู เเมื่อไหร่จะครบห้าร้อยแต้มเนี่ย เป็นเซตนี้มาตั้งนานแล้ว ยังไม่เจออะไรที่มันตื่นเต้นเลย พูดอย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ย ได้ตื่นเต้นแน่ ถ้าพูดอย่างเงี้ย ดูทรงนะ ดูทรงว่าจะต้องได้ตื่นเต้นแน่นอน ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวได้ตื่นเต้น <laughs> เอ้ย เหมือนเดิมครับผม ยัดอันติอย่างเดียว ยัดอันติอย่างเดียว ใช่ ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้าม เขาก็กัดไม่ปล่อยนะ เฮ้ยเขานำแล้ว เฮ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะ หมีเอาหน่อยไอหมี ไอหมีเอาหน่อย ไอหมีเขาสองล้านแล้วเว้ย หมีเขาสองล้านแล้วหมี หมี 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 หมีหกแล้วห้า สาม สี่ สองน่าเรียบร้อย เฮ้ย อะไรอ่ะ พืชเหมือนกัน ใช้ตัว damage เหมือนกัน แต่ว่ามันมี อ่า อะไรนะ มันมีตัวระเบิด แล้วก็น้องเห็ดเหลืองแสง ก็เป็นไปได้ โอ้เซตนี้ก็ มันก็เฉียบขาดนะ เซตนี้เฉียบขาดเลย ถ้าเกิดใคร ใครอยากจะลองเล่นนะครับผม ผมแนะนำให้ไปสัมผัสประสบการณ์ได้นะครับผม อาจจะ อาจจะแรงกว่าผมอีก บอกเลย นะครับ เอ่อ ขอให้ไม่เจอกันอีกนะ ขอให้ไม่เจอกันอีก อ่า โอเค ขอให้เราอย่าได้เจอกันอีกนะครับผม เอ้ย กะว่าจะไม่ ไม่อะนะ ไม่เสีย เออ เกมนี้ยังไง เอ้ย เกมนี้ก็ ไอ้ กลิ่นไม่ดีแล้วนะ เริ่มมีกลิ่นตัวตัวแล้วนะเนี่ย โอ้ยบี้จัดเลย ดูคนดีคะแนนบี้บี้จัดอะ อาลีนำแล้ว ตามมาได้เปล่า ตามมา โอ้โหย นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง อะไรวะ ไอ้นักบุญกับไอ้โบลิ่งเนี่ยมันทำ damage ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้ามีไอ้พวกนี้ อืมสำหรับใครนะครับผมที่เห็นแล้วว่า เซตนี้ดีนะครับผมก็ลองก็ลองก็ลองไปเล่นดู อาจจะอาจจะ อาจจะดีกว่าเซตผม ลอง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 เล่นดูนะ ลองเล่นดูแล้วก็อย่าได้เจอได้เจอกันอีกนะจ๊ะ โอเค ไปต่อ เรายัง ไปต่อกันเรื่อยๆนะ อืม ถ้าผมเป็นคนดูนะ คุณจะรู้สึกยังไง เมื่อเราได้ดูเซตเดิมๆเล่นไปเล่นไป เล่นไปเรื่อยๆเซตเดิมๆเล่นแล้วก็เล่นอีก เป็นผมนะผมจะ ตัดไปเลยไหมเดี๋ยวตัดไปตอนที่ ที่ได้เลยดีกว่า เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็ ยังไงยังไงมันก็เซตเนี้ย เพราะว่าผมก็เล่นอันนี้ตลอดอะแล้วคะแนนมันก็ไม่เหลื่อมล้ำกันเลย เพราะว่าผมก็ไม่เจอแล้ว ไอ้พวกที่มันชนะไอ้พวกที่มันชนะผมเนี่ย ไม่มีแล้ว มีแต่ชนะ มีแต่ผมชนะ แล้วก็ชนะ แล้วก็ชนะ แล้วก็มีแต่แบบ ล้านขึ้นล้านขึ้นนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตรงที่ผมได้เลยก็ได้ โอเค โอเค ตัดไปตรงที่ได้เลย โอเค ตัดมาที่เกมสุดท้ายก่อนที่ผมจะได้น้องเบสลีฟนะครับผม เป็นการ อ่า เชิดชูว่าตอนนั้นผมดีใจมากว่าเกมเนี่ยสุดท้ายแล้ว ถ้าจบอันนี้ปุ๊บได้น้องเบสลีฟแน่ และขอภาวนาอย่าให้ไอ้คู่แข่งเนี่ย คะแนนมันฟูขึ้นมา จนเราต้องเล่นอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ยังไงก็ดูจากรูปเกมแล้ว ฝ่ายตรงข้ามนี่คือโดนเราดันนี่ติด <laughs> ติดนวมเลย นวมนี่ติดเลย ยังไงก็ได้ครับ ยังไงก็แน่นอนครับ ล้าน ล้านขึ้นอยู่ดี สำหรับเกมที่ที่แล้วที่แพ้ไปเนี่ย บอกเลยว่าเขาเก่งนะ เขาเก่งมากสำหรับผมผมว่าเขาเก่งจริง <laughs> ผมเองก็เก่งเหมือนกันนะ แต่เก่งน้อยกว่าเขาหน่อยนะให้ให้กำลังใจตัวเองนิดนึง แล้วก็ให้เกียรติเขาด้วย เพราะว่าเขาเก่งจริง เขา นำได้ขนาดนั้น แล้วไงครับ ได้มาแล้วน้อง เบสลีฟได้มายัง ได้มายัง ได้มาแล้วน้องเบสลีฟครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับชอบกันไหมครับกับการตัดคลิปแบบเรียวๆเงี้ย เป็นการนำเสนออีก รูปแบบหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สวัสดีครับ